ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอหมากกองโจรอีกครั้งนะครับ
Hmm.
เจอกับคนนี้นี่ถือว่าตัวเต็งนะครับ เก่งใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาเปิดหลังนะครับ หมากกองโจรจะดูว่ารอดไม่รอดนะครับ อันนี้บอกเลยว่าตึงนะครับ เริ่มมานะครับเอาเปิดมาน่าจะเปิดเป็นมาตรฐานนะครับ
Hmm.
แต่เราก็เปิดเป็นกองโจรสิครับ รออะไรครับ อ่า เป็นโจรสองหน้านะครับ ขึ้นหลังเราชอบแนะนำว่าโจรสองหน้านะครับ จะกดดันได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหมากหากินของเรานะครับ กินเข้าไปเลยนะครับ ให้ฟรีหนึ่งตัว ตรงนี้มันจะทำให้เราเสมอนะครับ ถ้าเจอคู่แข็งๆเนี่ย ให้ฟรีตรงนั้นหนึ่งตัวแล้วก็ อ่า นี่เขาต่อมานะครับ อันนี้เขากินพลาดนะครับ เรากินฟรีนะครับ ช่วงนี้เวลากำลังจะหมดนะครับ เราก็ตื่นเต้น เขาก็ตื่นเต้นนะครับ เห็นไหม ตอนนี้นะครับ เขาทำท่าทำทางนะครับ อุดไว้กินฟรีเลยนะครับ เวลาจะหมดเขาก็เนี่ยตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้นนะครับ ไปนะครับ ทีนี้ก็โดนสองนะครับ จังหวะนี้ยอมแพ้เลยนะครับ นี่เป็นหมากที่ว่า เอ่อ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นนะครับ หมากนี้คือตึงสุดๆนะครับ คู่แข่งเขาเก่ง และก็เวลาเราใกล้จะหมดนะครับ มาดูหมากที่สองนะครับ กระดานที่สองนะฮะอันนี้เจอโจรนะฮะ เจอโจร ขุนโจรนะ ของเราโจรกระจอก ของเขาขุนโจรนะ แต่เขาไม่ขึ้นโจร อันนี้แปลกนะครับ เอามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราเปิดก่อนนะครับ เปิดลักษณะนี้เลยครับ ถ้าเปิดก่อนนี่ผมจะเอา ยี่สิบเก้า ขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าขึ้นหลังเนี่ย ผมจะไม่ขึ้น ยี่สิบเก้า นะครับ จะเอาไว้โยนนะ เผื่อว่าเขาเผลอตรงนี้เขาต่อมานะครับ เราก็ทิ้งร่มเลยนะครับ ทิ้งร่มไปนะครับ ได้เปรียบแล้วนะครับ จริงๆลูกนี้เสมอนะ แต่ว่าเขาเดินพลาดนะครับ จริงๆต้องเอา สิบหก ต่อ สิบเก้า อันนี้จะเสมอ แต่ว่าเขาเดินพลาด เดินพลาดก็แพ้ไปนะครับ มาดูกระดานที่สองนะครับ เจอเจอขุนโจรอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราเป็นหมากเปิดหลังนะครับ เมื่อกี้หมากเปิดก่อน หมากเปิดหลังเราจะเล่นหมากโจรสองหน้านะครับ มันจะทำให้สูสี ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าเขามาข้าง สิบสองเราก็ต้องขึ้นสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้ดูให้ดีนะครับนี่เสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงกลัวว่าจะงงนะ อ่ะตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาเอาสิบเก้ากินสิบห้านะครับ เราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ เอาสิบหก ยัดไปตรงที่สิบเก้านั่นแหละ นะครับ แล้วแต่ เลือกเลยว่าเขาจะกินยังไงนะครับ ถ้าเขากินลูกเดียวเราก็กินลูกเดียวเข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะได้เปรียบเพราะเราจะกินสองอีกครั้งหนึ่ง เรากำลังจะกินสองเขาก็ต้องอุดนะ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าเขากินสองสองอันนี้ได้เปรียบเลยนะครับ อ่าลอง ให้นะครับกินนะครับ แล้วแต่เขาจะกินทางไหน แล้วก็กินสองได้อยู่ดีนะครับ ต่อสองได้อยู่ดี เป็นฮอต ออกมา พอถึงตรงนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นเป็นแล้วนะครับ ตรงนี้ เฮ้ ขึ้นไปต่อสองนะครับ นี่ ยัดสามเข้าไป จบเลยนะครับ ชีวิต ขุนโจรเจอกับท่านโจรกระจอก นะครับ แต่เขาไม่ขึ้นโจรนะ เขาตั้งชื่อจะเล่น เล่นว่าขุนโจร แต่เราโจรกระจอกเล่นแต่หมากกองโจร อ่ะโอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ